ทักทายพี่น้องยามเที่ยงครับ มื้อนี้ก็ได้ซื้อสปริงเกอร์ครับ มาเพิ่มมาอีกสองตัวครับ มื้อนี้ก็ได้กางรีเซ็ตใหม่ครับ ถือว่าตาข่ายกรองแสงผักครับ แต่ก็เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับ กางรีเซ็ตให้ผักกรองแสงครับ แดดจัดครับ หน้าเดือนเมษาครับ แดดฮ้อนๆ นี่ครับ กางรีเซ็ตหรือว่าตาข่ายครับ กางไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็กางไปครึ่งผืนครับ เดี๋ยวจะได้มาตัดต่ออีกครับ ครับ กางให้ผักชีลาวครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรีเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยครับ ตาข่ายครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ก็ได้เป็นเงาประมาณนี้ครับ นี่ครับ ได้เป็นเงาเป็นอันนี้ให้ผักประมาณนี้ครับ พอเดือนเมษานี่ อุ้ย แดดจัด ผักนี่ใบเหี่ยวเลยแหละครับ พร้อมกับสปริงเกอร์ตัวใหม่ครับ เพิ่มอีกสองตัวครับ น้ำครับ เดี๋ยวยังพันไหนต่อครับ เอาละครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามและรับชมครับ